สวัสดีครับพบกับพวกเราเต็นท์มังกรสาขาดงลิงอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับผมอยู่กับรถคันนี้ครับ Mazda 2 Skyactiv 1.3 Hi PLUS Auto รถคันนี้สีแดงจดทะเบียนปี 2562 นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 499,000 บาท ดาว 7 บาท ส่งงวดอยู่ที่ 8,977 บาท 84 งวดเท่านั้นครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Hi PLUS ไฟหน้าระบบ CHL นะครับ ตัวนี้ติดตั้งแม็ก สีดำ ให้เข้ากับตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันเลยครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้านะครับ เป็นโทนสีดำนะครับด้านในดำตัดแดงเข้ากันมากเลยนะครับ รถเป็นเบาะหนังนะครับ เดี๋ยวผมพาดู ด้านหลังก็ห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนะครับเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ ภายในหรูหรามากเลยนะครับ ดูส่วนท้ายนะครับ รถรุ่นนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับกล้องมองหลังเวลาถอยนะครับผม ถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ เพจเต็นท์มังกรสาขาดงลิงหรือ YouTube ของโดโด้หมูซิ่งของพวกเราได้เลยนะครับ ดาว7 บาทแถมฟรีประกันภัยพรบภาษีค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ได้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้กระจกสามารถพับเก็บได้นะครับ มีปุ่มพับเก็บกระจกไฟฟ้า นะครับมีปุ่มกันลื่นมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 66,109 กิโลเมตรนะครับ เครื่องเสียงนะครับ แอร์ เกียร์ออโต้นะครับ มีปุ่มลูกเล่น ของ Mazda ตัวนี้ เทียบเท่าตัวท็อปเลยนะครับตัว Hi PLUS ฟังก์ชันข้างในจัดเต็ม ระบบเครื่องนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับ ทำให้ประหยัดไมล์ประหยัดน้ำมันประหยัด พลังงานนะครับเวลาเราขับรถขับอะไรนะครับตัวนี้มีระบบเบรก ABS นะครับไม่ต้องห่วง เวลารถเกิดอุบัติเหตุไม่พลิกคว่ำนะครับ ตัวรถห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ทุกจุดนะครับ ยังจุดเหมือนเดิมห้องเครื่อง สวยเลยนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยอะไรนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาในเพจเต็นท์มังกร สาขา ดงลิงของพวกเราได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโดโด้หมูซิ่งด้วยนะครับ ลูกค้าอยาก ให้รีวิวรถรุ่นไหนสนใจคันไหนแจ้งมา ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ